คลิปนี้เราอยู่กับเคสจากแบรนด์ Tsunami ครับ ในชื่อรุ่นว่า Adventure 26E ครับ สำหรับเคสตัวนี้เป็นเคสที่รองรับในส่วนของเมนบอร์ดไซส์ ATX นะครับ พร้อมกับแถมพัดลม ARGB มาให้แล้วจำนวน 3 ตัวด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดทั้งหมดของเคสตัวนี้กันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ เอาล่ะ เรามาดูรายละเอียดของเคสตัวนี้กันว่ารองรับอุปกรณ์อะไรยังไงบ้าง และเราติดตั้งอุปกรณ์อะไรลงไปบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์รอบๆเคสกันก่อนนะครับ หลักๆแล้วฝาข้างเราเอาออกมานะครับ จะเป็น tempered glass นะครับ นี่คือ tempered glass แบบเต็มบานนะครับ ข้อดีของ tempered glass อันนี้คือช่วยกรองแสงด้วยสังเกตครับ พอเราปิดปุ๊บแสงมันก็จะนวลขึ้น แต่เนี้ยอาจจะขุ่นหน่อยเพราะว่าเรายังไม่ได้ลอกสติกเกอร์นะ นี่พอออกมาแสงมันก็จะแบบออกเต็มๆ ซึ่งอาจจะแยงตานะครับ ก็อันนี้คือช่วยในเรื่องของการกรองแสงและโชว์ฮาร์ดแวร์ภายในด้วยนะครับ ต่อมาครับด้านหน้าก่อนละกันนะครับ สังเกตดีๆครับ ด้านหน้ามันจะเป็นตะแกรงและมีรูระบายอากาศข้างในเล็กๆนะครับ พร้อมกับพัดลมเนี่ยพัดลมจะมีทั้งหมด 3 ตัวแถมมาให้แล้วขนาด 120มิลลิเมตรรองรับไฟ ARGB แต่ลักษณะหัวเชื่อมต่อจ่ายไฟเลี้ยงเนี่ยจะเป็นแบบ Molex หมายความว่ารอบมันก็จะวิ่งเต็มนั่นเองครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้เป็นไอคอนนะครับ มาเรามาดูภายในกันบ้างนะครับว่ารองรับอุปกรณ์อะไรบ้าง และอุปกรณ์ที่เราติดตั้งเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจาก power แล้วกันนะครับ จะสังเกตว่าเขาก็จะมีเจาะช่อง power supply ซึ่ง power รุ่นนี้เป็นของ Tsunami ด้วยนะครับ EX 600 นะครับ เป็น power แบบถอดสายไม่ได้ งบราคาประหยัดใน 600 บาท ซึ่งเดี๋ยวเราจะ test system นี้ให้ดูด้วยว่า 600 วัตต์เพียงพอกับชุดนี้หรือเปล่า เอาแบบ full load ทั้งการ์ดจอและ CPU เลยนะครับ ส่วนของเมนบอร์ดเราใช้เมนบอร์ด ASUS TUF Z790 นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นแบบ ATX แน่นอนครับ เคสตัวนี้รองรับเมนบอร์ดไซส์ ATX นั่นเองนะครับ ส่วน Heatsink เราใช้แบบ sink เดิมๆนะครับ แต่เนี้ยเป็น sink ของ i9 นะ 12900 ที่เราเอามาใช้ ซึ่ง CPU ที่เราใช้ก็จะเป็น i5 12600K ครับ RAM ครับ เราใช้ TOUGHRAM RGB จาก Thermaltake นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ DDR4 ส่วนพัดลมนะครับ เดิมๆเขาก็จะติดมาให้แบบนี้เลยนะครับ แถมมาให้แล้วกับเคสตัวนี้นะฮะ ในเรื่องของการติดตั้งพัดลมก็สามารถติดตั้งที่ด้านบนได้นะครับ จะมีรูน็อตสำหรับการติดตั้งขนาด 140 มิล 2 ตัว หรือจะเป็น 120 มิลลิเมตร2ตัว เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ด้านหลังติดเพิ่มได้อีก 1 ตัวเป็นขนาด 120 มิลเท่านั้น และสำหรับชุดน้ำปิดหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันติดตั้งได้ไหม ผมปิดเครื่องก่อนนะ เราจะมาเทียบให้ดูแล้วกัน พื้นที่ปกติหม้อน้ำทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ 27 มิลลิเมตรในความหนานะครับ ซึ่งพอเราวัดแล้วเนี่ยพื้นที่จากพัดลมตรงนี้เหลืออยู่ที่ประมาณ 4 เซนติเมตรหรือว่า 400 มิลลิเมตรมันก็ พอดีแหละผมลองเสียบลงไปแล้วกัน แต่ว่าจริงๆ ด้านล่างมันติด rack ฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันใส่ลงไปได้ ซึ่งมันก็จะประมาณนี้ มันก็ค่อนข้างพอดิบพอดีเลยนะฮะ ด้านบนก็ไม่ได้ติดอะไร ติดตั้งได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันติด 360 มิลด้านหน้า มันก็ติดตั้ง 240 มิลได้เช่นเดียวกัน มันก็ดีนะ จริงๆ คุณก็สามารถย้ายพัดลมเนี่ยมาไว้ที่ด้านบน 2 ตัวและด้านหลังอีก 1 ตัว ในส่วนของการ์ดจอนะครับ ตามสเปคเลย เขาบอกว่าติดตั้งได้ 320 มิล เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารวมถึงพัดลมนี้ด้วยไหม โอเค 320 มิลของเขาเนี่ยความหมายคือ ไม่ได้ติดพัดลมด้านหน้านะ เพราะฉะนั้นถ้าแบบชนพัดลมตรงนี้มัน 300 มิลเท่านั้น การ์ดจอตัวนี้เป็น RTX A4000 อยู่ที่ประมาณ 240 มิล 250 มิลประมาณนี้ก็กำลังสวยนะ 280 มิลก็ได้นะฮะ แต่มันจะติดหม้อน้ำไม่ได้นะ และ CPU cooler นะครับ สามารถรองรับความสูงสูงสุดคือ 155 มิลลิเมตรตามสเปคของเขา ประมาณนี้ในส่วนของการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มาดูที่front panel นะครับ ก็จะอยู่ที่ด้านบนเคสนะครับ โดยเริ่มจากฝั่งนี้นะ ก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม power ปุ่ม reset USB 2.0 2 พอร์ต และ USB 3.0 1 พอร์ต รวมไปถึง audio jack นะครับ ทั้งไมค์และหูฟังนั่นเอง นี่คือพื้นที่การจัดเก็บสายด้านหลัง ซึ่งฝาของเขาเนี่ยก็จะเป็นฝาทึบเลยนะ มีพื้นที่ในการเลาะสายอยู่ พอสมควรนะครับ สามารถเนี่ยเอานิ้วเข้าไปได้นะ พื้นที่เขาประมาณกี่มิลเนี่ย ประมาณเซนครึ่งไม่ได้เยอะมาก แต่ก็สามารถเลาะด้านล่างตรงนี้ได้ และรวบเข้าไปที่ใต้ power ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เขาจะมีrack ฮาร์ดดิสก์หรือถ้าใครไม่ได้ใช้คุณก็รื้อออกไปเลยนะครับ เพื่อให้สามารถเก็บสายตรงนี้ได้ง่ายขึ้น รวบสายง่ายขึ้นนะครับ power ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 160มิลลิเมตรถ้าอย่างอันนี้ 160 มิลก็สามารถติด rack ได้ ถ้าเกิดคุณจะติด rack เนี่ยไม่ควรเกิน 160 มิล ตัวนี้สายแบบถอดไม่ได้ทุกอย่างผมก็รวบเข้าไปตรงนี้นะครับ และเราก็จัดรวบ รวบเข้าไปนะฮะ ตรงนี้ก็สามารถเลาะได้นะครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นจุดติดตั้งในส่วนของ SSD 2.5 นะครับ นี่ติดได้ 2 ตัว ตรงนี้ก็จะเป็น Hard Disk 3.5 นะครับ ประมาณนี้ในเรื่องขององค์ประกอบฮาร์ดแวร์ต่างๆ และพื้นที่การจัดเก็บสายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของการทดสอบนะครับ เรื่องของการปรับแต่งไฟ RGB เรื่องของการ test ระบบกับ Power 600 วัตต์ตัวนี้กันครับ โอเค ตอนนี้เรามาดูรายละเอียด system ที่เราประกอบลงไปในเครื่องนี้กับ CPU Z และ GPU Z กันนะครับ ตัวนี้เป็น Intel Core i5 12600K ครับ โดย Heatsink เราใช้ Heatsink เดิมๆจาก Intel แต่ว่าตัวเนี้ยเราเอามาจากตัว i9 นะ ซึ่งมันจะเย็นกว่า Heatsink เรียกว่า sink เตี้ยกว่านี้ อันนี้จะมีไฟ RGB ด้วย Core และ thread ของ i5 ตัวนี้ครับ ก็จะเป็น 6 Core P บวกกับอีก 4 Core E และอีก 16 thread นะครับ เมนบอร์ดครับเป็น ASUS TUF Gaming Z790 Plus Wi-Fi D4 นะฮะ Memory เราติดตั้งลงไป 2 สล็อต 2 แผงนะครับ แผงละ 16 GB DDR4 รวมเป็น 32 กิก bus 3,200 นะฮะ ต่อมาครับในส่วนของ GPU ครับก็จะมี 2 ส่วนนะ เป็น iGPU Intel UHD Graphics 770 และในส่วนของ A4000 นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็น sink แบบกินพื้นที่สล็อตเดียวนะครับ แล้วก็กินไฟไม่เยอะเท่าไหร่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทดสอบทั้งระบบด้วย มาดูเรื่องของ power supply นะฮะว่า system นี้เนี่ยใช้พลังงาน power เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ 600 วัตต์พอดีไหมกำลังดีหรือเปล่าประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ก่อนอื่นครับเรามาดูเรื่องของการปรับแสงสีกันก่อนเลยนะฮะการปรับแสงสีเราจะใช้ซอฟต์แวร์จากทาง ASUS นะครับเป็น AURA Sync หรือว่าถ้าเป็นซอฟต์แวร์แบบเต็มๆของเขาเนี่ยก็จะเป็น Armoury Crate นะครับซึ่งตัวนี้สามารถปรับแต่งรายละเอียดของตัวเมนบอร์ดได้เยอะพอสมควร สามารถแสดงสถานะต่างๆ ได้ แต่เราจะมาดูเรื่องของการปรับแต่งไฟครับจะสังเกตครับ มันก็จะ detect ทั้ง Memory แล้วก็ ARGB Header นะครับ ซึ่งเราเสียบติดตั้งร่วมกับตัว Heatsink ด้วยนะ Sink Intel เนี่ยสามารถรองรับไฟ ARGB ด้วย เช่นเดียวกับพัดลม 3 ตัวที่แถมมาให้ด้านหน้าเคสตรงนี้ที่เราเห็นนะครับ สามารถ control ผ่านซอฟต์แวร์ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันมาที่ Aura Effect นะครับ กดให้ดูแบบชัดๆไปที่ Static ก่อน นี่ครับ อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่เชื่อมต่อไฟ ARGB ก็จะสามารถ sync กันได้นะครับ Heatsink RAM และพัดลมที่แถมมาให้กับตัวเคส ถือว่าแน่นอนครับว่าใครใช้ ASUS เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าซอฟต์แวร์เขาค่อนข้างเสถียรนะในการใช้งานปรับแต่งพวกนี้เห็นไหมครับ ผมกดปุ๊บไปปั๊บไม่ต้องกด Apply นะ คุณคลิกปุ๊บมันก็ detect ทันทีนะครับ มีโหมดต่างๆ ให้พอสมควร คือถ้าเกิดคุณต้องการปรับแบบละเอียดมากขึ้นเนี่ย มันจะมีโหมดแบบ Advanced นะครับ ซึ่งโห detail เยอะจริงๆ เป็น Aura Creator ตรงนี้นะครับ รายละเอียดเยอะมากนะฮะ แต่อันเนี้ยเป็นแบบง่ายๆ ธรรมดาธรรมดา แล้วก็ส่วนที่น่าสนใจจะเป็นเรื่องของ Smart นะครับ มันจะปรับตามอุณหภูมิหรือการใช้พลังงานของ CPU นะครับ คุณต้องการให้มันแสดงยังไงเนี่ย คุณสามารถปรับได้ อ่ะอันนี้มันเป็นสีเขียวนะ ก็คือไม่เกิน 40%นะ สมมุติว่าเราดึงให้เป็นสุดเลย 3%นะครับ ถ้ามันมีการโหลดนิดเดียวเนี่ย เดี๋ยวลองโหลดยังไงดีอะ CPU Z แล้วกันนะครับ มันก็จะขึ้นสีแดงเลยนะ จริงๆ สักแค่นี้ก็ขึ้นแล้ว มาให้ดูนะครับ มันสามารถปรับอุณหภูมิได้นะฮะ ลอง run ดูปุ๊บ นี่ครับ พอมันมีการใช้พลังงาน ซึ่งข้อดีของมันคืออะไร สมมุติว่าเราตั้งเป็นแบบอุณหภูมิแล้วกัน เราตั้งอุณหภูมิไว้สัก 90 องศา ประมาณนี้ แล้วอยู่ดีเปิดเครื่องมา เอ้ย sink มันเป็นสีแดงเลยเราก็จะรู้ได้เลยว่ามันผิดปกติ เพราะว่าเรายังไม่ได้โหลดอะไรเลยทำไมอุณหภูมิขึ้นไป 90 องศา โดยที่เราไม่ต้องเข้าตรวจเช็คซอฟต์แวร์อะไรเลยนะครับ พอเราเห็นว่ามันไฟสีแดงเราก็เคยมาดูรายละเอียดว่ามันมีอะไรผิดปกตินั่นเองนะครับ ก็อันนี้คือข้อดีของโหมด smart นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เป็นเรื่องการปรับแต่งสีไฟ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการใช้พลังงานนะครับกับ power 600 วัตต์และ system นี้จะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาดูเรื่องของการใช้พลังงานของ system นี้ทั้ง system กันบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ICP ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ CPU ครับ Intel Core i5 12600K กับการ์ดจอครับ RTX A4000 จาก NVIDIA นะ กับ Power 600 วัตต์ ตัวนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้กำลังไฟอยู่ที่ประมาณ 100 วัตต์ เรายังไม่ได้มีการโหลดอะไรมากมายนะฮะเราเปิดโปรแกรมรอไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามา run ในส่วนของ CPU กันก่อนเลยนะฮะ run แบบ 100%นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ run การ์ดจอต่อกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ฮะ run ขึ้นมาแล้วครับ CPU ครับ เรามาดูกัน CPU กำลังไฟตอนนี้ประมาณ 110 ปลายๆ ก็ตีสัก 120 วัตต์นะครับ ส่วนกำลังไฟโดยรวมเนี่ยก็ 220 วัตต์นะครับในการโหลด CPU 100%นะครับ ต่อมาครับ เราไปที่การ์ดจอกันเลยนะครับ run เลยฮะปั๊บ ตอนนี้เรา run การ์ดจอขึ้นมาด้วยนะครับกำลังไฟทั้งหมด 395 วัตต์ ตีว่า 400 วัตต์ได้เลยนะฮะกำลังไฟโดยรวมทั้งหมดของเครื่องนี้ก็ไม่ได้สูงมากนะ 400 วัตต์โดยประมาณก็ 600 วัตต์ ถือว่าพอดิบพอดีแล้วกัน ก็เหลือไว้นิด ๆ หน่อย ๆ นะครับ กับ system นี้ เราขยับลงมาดูที่ GPU นะครับว่ากำลังไฟใช้เท่าไหร่ เฉพาะ GPU เนี่ยประมาณ 140 วัตต์นะครับ CPU ก็อยู่ที่ 120 วัตต์นะครับ และทั้ง system เนี่ยตอนนี้ก็ประมาณ 410 วัตต์แล้วนะครับ อ่ะ ก็ถือว่า 600 วัตต์นะครับกับ system นี้กำลังดีครับ เหลือไว้หน่อยๆนะครับ เพื่อความอุ่นใจนั่นเองนะครับ จบแล้วนะครับกับเคสจากแบรนด์ Tsunami ครับ ในชื่อรุ่นว่า Adventure 26E นะครับ จุดเด่นๆ คือแถมพัดลมมาให้แล้ว 3 ตัวเป็นแบบ ARGB นะครับ และในส่วนของการรองรับการ์ดจอก็สามารถรองรับการ์ดจอไซส์ใหญ่ได้ รวมไปถึงเมนบอร์ดรองรับไซส์ ATX นะครับสำหรับใครที่สนใจครับ ราคาถือว่าดีเลย 1,000 ต้นๆ เท่านั้นนะครับ ก็สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ